สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะทุกคนวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยก นะคะทุกท่าน สิเว้าแยกรอบพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนสั้นละพี่น้องเหตุหลายหลายงงนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นนะคะทุกคนรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะพี่น้องขาเลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะทุกคน ใส่ได้เบิร์ดมือเบิร์ดคำพี่น้องมีวันละสองตัวนะคะทุกคนคะก่อนอื่น เจจะพาไปดูวันที่หกก่อนเออวันที่ห้าก่อนเข้าหรือหลุดเอาแล้วพี่น้องแอดมินล้วนแล้วพี่น้องเอ้ย ล้วนแล้วนะคะคลิปสุดท้ายของวันนี้ล้วนนะคะทุกคนพรุ่งนี้เจอกันหน่อยกับสานะคะทุกคนขา สองกับหนึ่งนะคะจะให้เด่นมาเก้าสี่ห้าหกหนึ่งนะคะทุกคน เด่นมาไหมมาหนึ่งนะคะทุกคนเข้าคู่หกหนึ่งหนึ่งหกมาตุกกับพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขสี่นะคะทุกคนเลขเก้าหลุด ก็น่าจะได้กันอยู่มีเข้ามีหลุดแล้วพี่น้องเนาะ วันเข้าเยอะก็เยอะช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าปังๆนะคะทุกคนเข้ามือละโตสองโตนะพี่น้อง บ่ได้เข้าปัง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 มาสองคู่บนล่างนะคะทุกคนค่ะหลุดหลายมือแล้วค่ะ มาต่อวันที่หกนะคะทุกคนสำหรับวันที่หกนะคะวันพฤหัสบดีจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เจ็ดและหกค่ะทุกคนค่ะ เรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะทุกท่านเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดนะคะทุกคนแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันแล้วพี่น้องมีเข่ามีหลุดคือกันนะคะพี่น้องมัก ก็ค่อยตามบ่มักให้ผ่านเด้อค่ะ มาดูค่ะทุกคนเจ็ดนะคะทุกคน ไม่ชอบจับคู่ใหม่นะคะทุกคนถ้าชอบตัวเด่นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกหกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหกหกสี่สี่หก นะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะหกเจ็ดเจ็ดหก คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องใจมักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ชอบก็ค่อยตามใจนะคะทุกคนไม่ชอบผ่านได้เลยเรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดู รอบละ มีสี่คู่นะคะทุกคน บางคู่ก็ได้จับให้บางคู่ก็ไม่ได้จับนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพฤหัสห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า แล้วแต่ความชอบนะคะบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เจ็ดกับหกเด่นแยกห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด จับแต่เจ็ดศูนย์พี่น้องเจ็ดห้าห้าเจ็ดบ่จับให้ถ้ามักก็ค่อยตามหกค่ะหกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หกจับแต่หกห้าห้าหกพี่น้องหกศูนย์บ่ได้จับให้ ถ้ามักก็ค่อยตามคือว่านั่นแหละพี่น้องส่วนนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกเก้าเก้าหก หกสี่สี่หกใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามใจได้ เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเคยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ